สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ก็มาอยู่กับช่อง paper wing กันนะคะ วันนี้เป็น EP แรกค่ะ เราจะพาไปเล่นเกม ZO กันค่ะ ไปเริ่มกันเลยค่ะ นี่เริ่มมานะคะ เราก็จะมีอาวุธหนึ่งชิ้นค่ะ เป็นดาบคาตานะค่ะ ปึ๊บเก็บดาบกันค่ะ อ๋อ กดวิ่งไปนะคะ อ๋อ เก็บดาบแล้ววิ่งกันดีกว่าค่ะ โอ้ย เราเจอคนใช้ส้อมเข้านะคะ โอ้ย เราโดนคนนี้ตัดขาอีกแล้วค่ะ อ๋อ เดี๋ยวเราลองไปเปลี่ยนอาวุธกันดีกว่าค่ะ เดี๋ยวลองเปลี่ยนเป็นกระบองดู กดตัว E นี่เราเปลี่ยนอาวุธแล้วนะคะ โอ้ เกมนี้เราสามารถเลือกใช้อาวุธได้หลายแบบนะคะ อันนี้ที่เราใช้อยู่ก็จะเป็นกระบองนั่นเองค่ะ ซึ่งบอกตามตรงเลย ใช้ไม่ถนัดค่ะ ชอบใช้คาตานะมากกว่า แต่ว่าก็ลองสาธิตให้ทุกคนดูกันนะคะ แล้วกันยังไงนะคะ เดี๋ยวเราลองไปวิ่งสำรวจแบบนี้กันดูดีกว่าค่ะ ตรงนี้จะเป็นสนามประลอง แล้วก็มีปล่องภูเขาไฟอยู่นะคะ วิ่งไปเรื่อยๆค่ะ ตรงนี้จะเป็นต้นซากุระค่ะทุกคน กระโดดข้ามหัวเขาไปก่อนค่ะ ตรงนี้จะเป็นจุดเปลี่ยนอาวุธค่ะ เป็นจุดเปลี่ยนให้เป็นดาบคาตานะนะคะ นี่ แล้วก็จะเป็นน้ำตกค่ะ เราไปดูต่อไปกันค่ะ นี่นะคะ วิ่งมาเลย เจอน้ำตกอีกแล้วค่ะ เจอคนด้วย ทำไงดีคะ เลี่ยงก่อนค่ะ <laughs> เดี๋ยวจะมาสู้ให้ดูทีหลังนะคะ แต่ตอนนี้จะพาไปสำรวจแมปกันก่อน พอเราขึ้นมาด้านบนก็จะมีจุดที่เราให้สามารถตีระฆังได้นะคะ เดี๋ยวลองมาตีระฆังกันค่ะ เช็คก่อนมีศัตรูตามหลังมาไหม นี่ค่ะ นี่ก็จะเป็นการตีระฆังนะคะ เราสามารถตีระฆังได้ กดวิ่งต่อค่ะ เกมนี้สามารถใช้ดักกันได้นะคะ แล้วก็ใช้ท่าเต้นได้ กดตัว Q ค้างค่ะ เลือกท่าเต้นเลย นี่ใช้อันนี้ <laughs> เต้นนะคะ เลิกก็กดตัว Q เหมือนเดิมค่ะ นี่ค่ะ วิธีการวิ่งก็กดชิปค่ะ กดเดินแล้วก็กดชิปไปด้วย แต่ว่าถ้าเกิดว่าเราถือดาบอยู่มันจะวิ่งไม่ได้นะคะ นี่มันวิ่งไม่ได้ เห็นไหม ชึบ ถ้าเกิดว่าเราถืออาวุธอยู่ค่ะ เราสามารถใช้เตะคู่ต่อสู้ได้ค่ะ กดตัว F ค่ะ เดินหน้าตัว F ชึบ ก็สามารถเตะคู่ต่อสู้ได้ค่ะ เรามาวิ่งกันต่อนะคะ พอวนกลับมาตรงนี้นะคะ มันก็จะเป็นสนามประลองที่ หน้าหุบเขาค่ะ เอ๊ะ มันเรียกว่าหุบเขาหรือเปล่า เรียกว่าหน้าผาดีกว่าค่ะ นี่หน้าผานะคะ วิ่งหาคู่ต่อสู้กันดูดีกว่าค่ะ โอ้ เราเจอคนนะคะ แล้วเราเผลอกดอะไรออกมาไม่รู้ค่ะ อ๋อ เมื่อกี้เผลอไปกดโดนเลยไม่รู้นะคะ ไม่เป็นไรค่ะ เดี๋ยวลองกันใหม่ เราตอนนี้เกิดการปะทะค่ะ เรามานั่งดูเขาสู้กันนะคะ จังหวะนี้ก็ต้องระวังตัวเองด้วยนะคะ โดนลูกหลงเข้า แล้วเราจะได้สู้กันเมื่อไหร่คะ เราฆ่าคู่ต่อสู้ไว้ได้คนหนึ่งแล้วค่ะ ตอนนี้เอาดาบกัน คนนี้ฆ่ารัวๆเลยค่ะ Let's go อ๋อ แล้วก็เกมนี้ fall damage นะคะ เดี๋ยวจะทดสอบให้ดูค่ะ นี่ เอ๊ะ เอ๊ะ แป๊บนึงนะคะ เกิดข้อผิดพลาดบางอย่างค่ะ วิ่งค่ะ แป๊บนึงนะคะ คุณผู้ชม เดี๋ยวเราจะสาธิตให้ดูใหม่ นี่นะคะ มันเกมนี้มี fall damage ถ้าเกิดว่าหน้าจอยิ่งซีดก็แปลว่าเลือดเรายิ่งลดค่ะ แต่ถ้าเกิดหน้าจอสีสันสดใสแล้วก็แปลว่าเลือดเราเต็มนะคะ โอ้เกือบตก ตรงนี้เป็นแถว lookout point ค่ะ นี่มีรูปปั้นด้วยนะคะ แล้วก็มีต้นไม้ เราฆ่าไปได้อีกคนนึงนะคะ โอ้ย ตอนนี้เกือบตายค่ะ เลือดหายไปครึ่งหลอด อ๋อแล้วฆ่าไปได้อีกคนนึงนะคะกันดับก่อน ตอนนี้เราต้องสู้กับหลายคนมากค่ะ โอ้โหหน้าจอซีดแล้วค่ะ โอเคค่ะ เราตายค่ะ ไม่เป็นไรค่ะ เดี๋ยวไปหาคู่ต่อสู้ใหม่ได้ ตรงนี้เรามาเกิดที่จุดเปลี่ยน อาวุธนะคะ เราวิ่งกันดีกว่า บอกกันเลยว่าแบบนี้เป็นแบบที่บรรยากาศค่อนข้างดีนะคะ เหมาะแก่การผ่อนคลาย อ๋อ ถ้าเกิดว่าใครต้องการที่จะมา PVP กับเพื่อน นี่ค่ะ จุดนี้จะเป็นจุดที่ไม่ค่อยมีคนค่ะ แต่ตอนนี้มีค่ะ นี่นะคะ โอเคค่ะ ตรงนี้ค่ะ ด้านบนนะคะ จุดที่เราเคยมาแล้ว จะเป็นจุดที่ไม่ค่อยมีคนสักเท่าไหร่ ก็สามารถมาสู้กันตรงนี้ได้ค่ะ นะคะ มีคนโค้งค่ะ โค้งด้วย นี่นะคะ สามารถมาปะทะกันตรงนี้ได้เลยค่ะ เราจะขอกระโดดลงไปเลยแล้วกันนะคะ เพราะว่าจะได้เร็ว ต่อการเดินทาง เดิมทีนะคะ เกมนี้เล่นได้แค่ในคอมค่ะ แต่ว่าตอนนี้เขาอัปเดตให้สามารถเล่นได้ในมือถือแล้วค่ะ ใครที่ไม่มีคอมแต่ว่ามีมือถือก็สามารถเข้ามาเล่นกันได้เลยนะคะ บอกเลยค่ะ เป็นแบบที่สนุกค่ะ โอ้ เราตายนะคะ รอ เราเกิดใหม่นะคะ นี่ เดี๋ยวเราลองเข้าไปดูในถ้ำกันดีกว่าค่ะ ตรงนี้ อ๋อ เป็นจุดเชื่อมต่อกับด้านนอกค่ะ วิ่งไปเรื่อยๆกัน ใครอยากได้แนวญี่ปุ่นโบราณก็สามารถเข้ามาในแมปนี้แล้วก็ถ่ายทำคลิปได้นะคะ เพราะว่าก็เป็นแมปที่บรรยากาศดีค่ะ นี่นะคะ เรากลับมาที่เดิมอีกแล้วค่ะ ที่ตรงนี้จะเป็นที่ที่ค่อนข้างนิยมในการมาต่อสู้กันค่ะ คนจะเยอะมากๆค่ะ เป็นสถานที่ที่แบบ ดังที่สุดแล้วมั้งคะ ไม่รู้จะเรียกอย่างไร โดนคนฟันค่ะ ตอนนี้ใครเป็นใครไม่รู้แล้วค่ะ ฟันมั่ว ไปหมดแล้วค่ะ <laughs> มึนหัว โอ้ เราโดนฆ่าตายนะคะ โอ้ ฆ่าได้ไง ระยะห่างตั้งเยอะ นี่เราจะลองมาตรงนี้กันค่ะ จะเป็นการกลับไปที่หน้าล็อบบี้ค่ะ โอ้โอ้โอ้ bug ค่ะ bug อ๋อนี่ค่ะ เราก็กลับมาที่หน้าล็อบบี้แล้วค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็น safe zone นะคะ ไม่มีใครสามารถฆ่าเราได้ ตรงนี้เป็นการตั้งค่าค่ะ ลืมบอกไปตั้งแต่ต้นคลิป ใครที่อยากให้มีเลือดก็สามารถติ๊กเป็นถูกได้ค่ะ แต่อันนี้เราติ๊กให้ไม่ให้มีไว้เพราะว่าเดี๋ยวมันจะดูโหดร้ายและติด rate ค่ะ แล้วก็ chat color สามารถเปลี่ยนได้แต่ว่าต้องเสีย Robux นะคะ นี่ค่ะ เสีย100 Robux นี่นะคะ ก็สามารถมาตั้งค่ากันได้ค่ะ บอกเลยค่ะ ไอ้สองอันที่ ไอ้สาม สองสามอันเนี่ย ที่ไม่แปลอันล่างๆค่ะ ไม่ใช่เพราะอะไรนะคะ เพราะเราแปลไม่ออกค่ะ คือบอกเลยค่ะ ไม่เก่งอังกฤษค่ะ แทบจะพูดไม่ได้ แต่ก็พูดได้อยู่ค่ะบ้างค่ะ ตรงนี้ก็เป็นโซกิ ก็สามารถไปซื้ออุปกรณ์ต่างๆได้ค่ะ ที่เราเห็นว่าเขามีอาวุธที่ไม่เหมือนกับเราในเกมอะค่ะ ที่มีซ่อมมีอะไรพวกนี้อะค่ะ แล้วเขาแสดงว่าเขามาซื้อในนี้ค่ะ โอ้ น่าจะใช่นะคะ เหมือนมันเพิ่งอัปเดตมั้ง อัปเดตตอนที่มันสามารถเล่นในมือถือได้ เพราะว่าเราก็ไม่ได้เล่นมานาน เพิ่งกลับมาแตะนี่แหละค่ะ โอเคค่ะ สำหรับวันนี้ก็คงต้องลาไว้เพียงเท่านี้นะคะ ค่ะ ใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe แล้วก็กดแชร์ด้วยนะคะ คลิปหน้าอยากให้ทำอะไรก็เม้นต์มานะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย